โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ผมพีเคจิกเมมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Paladins กัน วันนี้จะมี ตัวมาใหม่ที่จะอยากให้แนะนำก็คือนี่ Androxus โอเคมาเริ่มกันเลย ว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างผมก็เพิ่งซื้อมาเมื่อตะกี้นี้ Androxus ชื่อ เกมนี้เป็นเกมฟรีใน Steam นะ อยากเล่นก็ไปเอามาได้เลยนะจ๊ะ แป๊บนึงนะครับ โอเคที่ผมจะมาเฟสนี้ก็คือเอามาเฟสนี้แป๊บนึงนะ โอเคครับมาละ โอเคมาดูกันว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ที่จริงกราฟิกผมมันไม่ใช่อย่างนี้หรอกแต่ว่าพออัดคลิปกราฟิกเป็นอย่างเงี้ยโอเค มาดูความแรงของปืนมันยิงฝ่ายนี่ตัวแรก3ทีดับนะครับ สามทีดับอันนี้อ่ะ2 3 4 5 6โอ้โหแม็กหนึ่งยังไม่ตายโคตรถึกเลย เลือดมัน 6,000 โอเคมายิงแบบตัวบ้าง ฟรีทีดับ ฟรีทีดับ โอ้โห แล้วดูนะครับอย่างนี้คุณว่าเหมือนอะไร คุณไหมผมว่าเหมือน ผมว่าเหมือน คุณว่าเหมือนอะไรครับ ในเกมอะไรผมให้คุณมาตอบใต้คลิปของผมแล้วกันว่า skill ไอ้ท่าเนี้ยมันเหมือนอะไร เหมือนตัวอะไรในเกมอะไรโอเค มาดูอัน skill อันที่สองกันเลยไอ้ตัวกดตัว Q อ่ะโอเคมา โอเค อ๋อไม่แน่ใจมันคืออะไร โอเคเอาใหม่นะ ลองใช้ skill นี้ใหม่ ยิงฝ่าย damage น้อยนี่2ทีดับเลยนะเนี่ย โอเคมาใหม่ เหมือนเป็นการกันกระสุนมั้งถ้าเดาจำไม่ผิดถ้าเดาไม่ผิดโอเคมาดูต่อไปว่า skill มันทำอะไรได้บ้างskill กด E นี่มันเกมอะไร โอ้โห skill โคตรโหดเลย โอเคครับก็สายนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีกันเพียงแค่นี้ สายนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ถ้าว่างๆผมก็อาจจะอัดให้คุณดูเล่นละกัน แต่ช่วงนี้ไม่ว่างโอเค มันจริงๆใช้ skill นี้ โคตรโหดเลย skill มาดูกันว่าเราทำใช้ skill นี้กับฝ่ายแทงจะเป็นยังไงก่อนจะไปยิงฝ่ายแทงมาดูกันว่าถ้าสมมติปืนนี้ยิงไกลจะเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตยิงไกลๆ1แม็กครึ่งดับยิงไกลๆฝ่ายนี่ยิงไกลๆ1 1 2แม็กไม่ใช่เอาใหม่ โอเคใช้ได้เหมือนกัน แล้วถ้ายิงไกลๆอย่างนี้ล่ะโอเคครับไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ โอเคหลังจาก skill นั้นเต็มแล้วนะ มันไฟ ชอบเฟกให้เราเป็นไก่นักโอเคมาลองกับ skill ฝ่ายแทงตัวนี้กัน ไม่สามารถฆ่าได้นะครับ ถ้าเลือดเต็มโอเคครับ สำหรับวันนี้ ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็จบกันเท่านี้กับเกม Paladins ถ้าว่างๆก็จะมาอัดให้แต่ตรงนี้ไม่ว่างโอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน รีบยังรีบยังได้แล้วเว้ยโอ้ยกว่าจะได้ใช้ ฮ่าฮ่า นี่มือเป็นอะไรเนี่ยเป็นแผลเหรอแผลฟ้าเขียวเลย เดอะฮักแน่เลยไม่ใช่แล้วคนละคน นะฮะผมเหมือนจะมีคนเหมือนผมจะแย่งใครใช้ยังไงไม่รู้ ไม่มีแท้งอ่ะมีแต่ damage ทั้งนั้นเลย damage ดีๆนี่เองไม่มีแท้งเลยอ่ะแล้วดูที่มัน แท้งเต็มเต็มฟานาโดฉบับฟีนาโดอะไรไม่รู้ เนี่ยฟกาย ชอบใช้แต่ไม่อยากใช้ขอใช้ตัวนี้เพื่อรีวิว โอเค มาแล้วฮ่าฮ่า โอเคนี่เป็นเฟซที่ผมตั้งผมไม่เป็นคนตั้งหรอกผมลืมตั้งไว้โอเคมาซื้อของดีกว่าผมจะซื้อหรอซื้ออย่างเดียวเฮ้ยเราจะซื้ออันนี้ดีอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ skill นี้สามารถทำให้อาวุธของคุณยิงถูกเอฟเฟกต์ เลือดอะไรสักอย่างเลือดไหลมั้งเออใช่น่าจะเลือดไหล ใช่ไหมไม่รู้อะ2 วิอะไรสักอย่าง2 วิอันนี้น่าจะ ทำให้อาวุธของคุณ อาวุธต่อสู้ของคุณ เหมือนไว้สู้กับพวกชิวอะทำให้ยิงแล้วโล่แตกแต่ว่า ผมจะใช้ อันนี้ทำให้ speed ในการ reload เร็วขึ้น ใช่ speed ในการ reload แล้วผมใช้นี้ดีกว่า โอเค ไป อัศวินขี่ม้าขาวม้าขาวม้าขาวเอ้ยไม่ใช่ โอเค ครับเราต้องมาจุดที่เราชอบขึ้นครับ นี่มัน Dead by Daylight ใช่ไหมเนี่ยคุณแม่วาร์ปได้ไม่ใช่แหละ ลุยเลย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 ยิงมั่วๆการมั่วๆคุณโดนแล้ว โดนตัวที่สอง ยิงมันยิงมันชิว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 เออชิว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  easy easy ครับโอ้โห ไอ้ นี่ของจริงแล้วของจริงของจริงมันต้องอย่างนี้ของจริงมันต้องอย่างนี้ มันหาเล็งไหมผมหมุนได้เลย โผล่หัวไป โดนโดน อีฝานไม่ใช่ละคนละเกมละ ยิงมันไฟแทงไฟแทงบินได้โอ้ บินได้เว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาทางนี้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 ทางไหนวะ ทางนี่ ไม่มีแทงก็บูได้จ้ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไม่ใช่แทง ไม่ใช่แทงไม่ใช่แทง บินได้เลย มันบินขึ้นมาได้ มันเล็ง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 ใครอยู่มันเล็งใครอยู่ผมว่าจะไม่ใช่ผมนะโอเคไม่ใช่ผมแน่นอน เพราะมันไม่มีโอกาสที่จะเล็งผมแล้ว เหมือนมันวิ่งชนเสาเหรอ มันปามายิงมันยิงมัน คิวฟาปีแล้วอุ้ยตกใจ ยิง มัน นี่แน่ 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 นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ดูมันเลยเพื่อน เพื่อนเราตายแล้ว โอ้ยข้าติดพิษข้าติดพิษข้าติดพิษโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่โดนเลยใช้ skill แบบฟรีๆยิงโดนมั้งเนี่ยยิงไม่โดนเลย แม็กหนึ่งยิงคนไม่โดนให้ตายเถอะโรบิน เฟง ฝีมือเรากาขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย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 กลับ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 เลือดเหลือ190กลับกลับบ้านเก่าเอ้ยกลับบ้านนี่แหละ ข้ามีวิชานินจาข้าไม่ตายง่ายๆหรอก ยิงยิงยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บยิงมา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  ต้องฝ่ายบูสนะ ต้องบูสต้องบูสอย่างนี้ต้องบูสสถานเดียว ไม่หิวโหแต่มาบูหิวเพราะงั้น อี อี ยิงแบบรัวๆครับยิงแบบรัวๆยิงแบบมั่วๆใส่ไปอย่างนั้นแหละ ลุยลุยลุยมันลุยมันแคบแคบโอเคหนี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 โหหนี หลังจากนั้นผมก็เลยเดินขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็จะดักยิงมันอี อี ยิงมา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 ไม่ยิงเลย โอ้ฝ่ายรอให้ยิง มันจะตายแล้ว ดูเลือดไปดิเลือดเหลือกระจุกเดียวเนี่ย โอ้ยืนรอยืนรอ หลบอีกที่คิคอลเป็นไงเล่าโอเค skill ต่อไปที่ผมจะอัพก็คือ skill การกระสุนแล้วกัน แล้วก็ skill วิ่งเร็ว แล้วก็ไม่มี skill จะอัพและไม่มีตังค์ โอเคลุยกันต่อเลย จุดพร้อมประจำที่ตัวเองขึ้นขึ้นขึ้นโอเคขึ้นมาได้ละ โอ้โหมาเป็นกระจุก ยิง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  ยิงมายิงมาอื้อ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  โอ้ยโอ้ยแอะ มันขึ้นมายังไง โอ้โหโดนธนูยิงจบจบไม่ดูไม่ดูเฮ้ย พูดกับพวกบอทโอ้โหมันยิงแม่นอยู่แล้ว แต่ผมว่าพวกบอทยิงแม่นจริงๆนะ ใครคิดแบบผมบ้างเล่าใครคิดแบบผมบ้างเล่า ลุยเลยครับ เป็นไงกด skill ulti อย่างรัวๆมา ulti เราพร้อมแล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน ยิงขี้เหรอมันจะอ๋อแล้วมันทำให้สมมติว่าศัตรูตัวไหนที่โดนมันทำให้ยิงแรงขึ้น skill ulti กดผิด ยิงแบบมั่วๆยิงแบบมั่วๆ บินเลยจ้ะ เอ้ย ตกใจ บินจริงๆเลย หลังจากแคปได้แล้วก็วิ่งหนีเลย โอเคครับ เราไม่มีทางแพ้ พวกบอทเด็ดขาด เราไม่มีทางแพ้ โอ้ย มันบินได้ มีตัวว่ายกลับ ตายแล้วนะว่ายกลับ อย่านูสิครับว่ายกลับว่ายกลับ สู้กับบอทนี่หว่าลืมไป มันจะนูได้ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มิเตอร์ว่ายกลับ <laughs> สู้กับบอทนี่มันมันจริงๆ ดูมัน ยิงมัน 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 นมกินง่าย ยุ่ง นมกินใหญ่ เอาหาย มันจะตายแล้ว แล้วมันไม่ฆ่าเพื่อนเราละ มันตามอะไรผม ยิงโคตรแรงอะ ยอมรับเลยว่าปืนนี้มันยิงแรงจริงๆ แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่า สไตล์ผมแนวนี้มากกว่า โอ้ย กระโดดไม่ขึ้นอีกแก มันจะต้องกระโดดขึ้นได้สักที อุ้ย หัวร้อน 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 อย่าให้หัวร้อน บอกว่าอย่าให้หัว โอ้ย เจ็บ กลับ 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 ลุย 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 มันหนีทันเว้ย เรียบร้อย ไม่รอดอยู่ดี กลับ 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 ปืนข้ามันโหดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก มันเล็ง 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 มันเล็งมาทางนี้ เฮ้ย ไม่ได้แอมหรอก มันหายแล้ว บินเป็น เจอแล้ว โอ้ย กลับ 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 กลับตรงรวดเร็ว ถ้าผมพูดอีกนิดหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าคุณกดตัว F เหมือนเลือดมันจะเพิ่มด้วยนะ เวลาคุณหนีอ่ะ เพราะฉะนั้น โอเคครับ เราต้อนรับเขา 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 แต่ใช้สกิลอยู่เลยเสียเปล่า ผมว่าคลิปน่าจะใกล้จะตัดแล้วแหละ มาแล้ว ฮีโร่ เนเวอร์ ได้เหรอ ได้ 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 ตายแล้ว เมื่อกี้ผมไม่ตายนะ เมื่อกี้คลิปมันตัดไป โอเค ผมจะนี่นะ เมื่อคุณคิวอามี่แล้ว จะมีเลือด เหมือนจะได้เลือด เหมือนจะได้เลือด น่าจะได้เลือด ถ้าจะไม่ผิดน่าจะได้เลือด โอเค เมื่อเราเป็นฝ่าย damage เราจะโจมตี แรงแต่ว่าเกาะหนัก เราก็ควรจะอัพ skill นี้ไว้ โอเค เข้าใจตรงกัน ตอนนี้ก็คงอีกนาน อัดไป 10 นาทีกว่าแล้วเนี่ย คลิปนี้น่าจะมา 15 ไม่ก็ 11 ไม่อาจจะ 20 เลย โอเค เราจะขึ้นไปอยู่บนนู้น เหมือนที่เราชอบขึ้นไปอยู่ โอเค ขึ้นได้แล้ว โอ้ยโดนยิงเจ็บจังเลย สภาพศพเราหายไปแล้ว ยิงมันเพื่อน เออ นั่นแหละ นายทำได้ดีมาก มังกรน้อย แต่เรายัง cap ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องคุม เราคงจะต้องเป็นฝ่าย defense แล้วแหละ ใช่ เราเป็นฝ่าย defense จริงๆด้วย โอเค ถ้าเป็นฝ่าย defense จริงๆ เราก็ต้อง defense ภารกิจเราคือ defense โอ้เพื่อนเราตายกันเกิดการมากมายไกลกอง ข้าไม่มีทางตายข้าถึงข้าจะมี skill อย่างเจ้าค่ะ วิชาหลบหลีกของข้าที่ฝึกมาจากTF2เรียบร้อยแล้ว ยิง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 อะไรของมันวะเนี่ย ยิงไม่โดนเลย เฮ้ยยิงยิงโดนอะ โอ้หนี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  กลับกลับไม่นะเรื่องของข้า ข้าต้องไม่ตายอย่างนี้แน่นอน ผมว่าตอนนี้เราจะแพ้จริงๆผมจะแพ้บอทนี่นะ จะแพ้บอทจริงๆนะนี่ตลกแล้วอย่างนี้ ไม่ตลกแล้วอย่างนี้ ไม่ตลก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 ดีโอเคครับเราแพ้จริงๆ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ ว่าเราไม่แพ้ อย่างนี้นี่แพ้ครั้งแรกสำหรับผมฟูกับบอทนี่ผมแพ้ครั้งแรกจริงๆเนี่ย โอเคเราติด อะไรบ้างนะเรา ติดนี่เหรอแต่พวกบอทมันติดไงแต่ว่าสำหรับทีมเราเราก็คือเราติดถ้าสำหรับผมแบบนี้นะผมพูดมาจบถ้าผมดูตรงนี้นะผมก็คือ ผมฆ่าได้เกือบมากที่สุด ผมตายน้อยที่สุด ผม follow kill ได้อันดับ2 kill stack เยอะ kill stack นี้ผมเยอะที่สุด damage ผมเป็นอันดับ2โอ้ยมัดคิวนี้ผมเป็นอันดับ2ทุกคนก็เป็นอันดับ2นี่สองคนนี้เป็นอันดับ2พวกนี้อันดับน่าจะอันดับ1โอ้ยโอ้ยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กด เอ้ยคลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กดติด โปรดกดติดตาม ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย จ้า